แดดฮ้อนมากสุมเจ้าเอ้ย ย่างเบิ่งดอกกระเจียวดู กี่องศานี่วันนี้ สามสิบกว่าบ่ มีเอาแม่ มีไหมมีไหม
ก็มีดอก
ทางใต้พูดมี คันแม่สิหา
นี่แหละแม่เก็บไปกิน
เก็บกินเอา
จำซองจับ
ได้จ้ะส้ม มันก็หลายเติบแล้ว
เดี๋ยวถ้าถามมึงจะจุก้อนตัวส่งไปมันเป็นยังไงคำว่ามันนั้นก็จังอันลบส่งทางคน
ไปแล้วค่ะแม่หาไปแล้วค่ะ
มาลบเอาทางพี่
ทางเตอร์ผูเตอร์ม่วงเอาไซปลูกมัน
ก็ ก็ห้าระเบิดจังหวะเดี๋ยวโทรถามเพิ่นก่อนมันเป็นยังไง
ไหนโชว์สิได้เยอะยัง
กินปานนี้แหละมันนี่ก็ได้
น่ะ นี่เดี๋ยววันนี้ เห็นเหรอนี่เดี๋ยวแม่
เป็นเรื่องกินแก้ว
แม่นี่
เป็นเรื่องกินสักหน่อย
ได้แล้วพอ จ้ำเจียว ดอกหันเดแก้ว
โอเค
แก่ไหมดอกนี้
ถามมันให้จุกก่อนจะได้ส่ง
แก่ดอกนี้
ว่ามันจะลบส่ง
พอละพอจำเจียวละ